กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเมื่อช่วงต้นรายการเราก็คุยกันไปแล้วถึงการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงเรื่องสบู่ยาสีฟันโอเคแน่นอนเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวแต่มันก็อาจจะถึงทางตันถ้าเกิดในตลาดมันเยอะซะเหลือเกินนะครับตรงนี้เนี่ยก็มีการทำวิจัยต่างๆมาว่าตลาดเนี่ยต้องการอะไรบ้างนะครับทางออกหนึ่งที่ไปออกก็คือในส่วนของการที่จะทำให้ผู้หญิงสวยดูดีนั่นคือเป็นความอยากหนึ่งที่ผู้หญิงต้องการมาถึงทุกวันนี้เนี่ยในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ทำเรื่องพวกนี้เนี่ยก็เยอะแยะมากมายครับคุณไก่ครับ
ครับ
ถามว่ามันอยู่ได้ยังไงและก็เพราะอะไรครับคุณไก่ครับ
ครับ คือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
ถ้าเราผลิตมาให้คนใช้ดี
ครับ
ดีแล้ว คือคำว่าดีที่ไม่ไม่ได้หมายความว่าโอ้ยต้องต้องดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
อย่างต่ำก็ต้องแปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นน่ะสิบคนกินเจ็ดคนแปดคนโอ้ดีใช้ได้ดีไงมันก็สามารถคงกระพันอยู่ได้
ครับ ครับ
เพราะการแข่งขันอย่างที่บอกอะเราห้ามไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ที่ไหนไม่มีการแข่งขันในที่นั่นพิสดารแน่เลย
ครับ
แสดงว่าในโลกนั้นมีเราอยู่คนเดียวใช่ไหมเพราะเป็นไปไม่ได้ไงเพราะในโลกนี้โอ้ยมีสารพัดคนเลยตั้งแต่เด็กจนแก่ตายไปก็ยังมีใช่ไหมแค่นั้นเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องการแข่งขันมันเป็นธรรมชาติ
ครับ
ของเก่ามันอยู่ยั่งยืนนานระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ต้องสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาเสริมเติมเต็มเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวของมันเองด้วย เห็นไหมเอาทำไม iPhone เมื่อก่อนทำไมมีแค่ iPhone iPhone สี่ ธรรมดา แล้วทำไมมี สี่ เอส แล้วทำไม iPhone ห้า
ครับ
แล้วทำไมกำลังจะออก iPhone ห้า เอส เห็นไหม
ครับ
ทำไมถึงสร้างนวัตกรรมเพราะว่าสร้างมูลค่าเพิ่มให้มันคงทนถาวรอย่างเรียกสร้างแบรนด์นั่นเอง แต่ถ้าเกิดมี iPhone สี่ อย่างเดียว ไปเจอ Samsung อย่างเดียวเดี๋ยวนี้แพ้ Samsung แล้ว iPhone เนี่ยเห็นไหมเพราะว่าสร้างมูลค่าเพิ่มต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
ครับ
แถมถูกกว่าด้วย
ครับ
ถามว่าคุณภาพดีไหมไม่แพ้กันไงแต่ถูกกว่าไงไอ้นี่คือโจทย์ใหญ่ที่เราจะต้องคำนึงถึงในการแข่งขันขณะสินค้าภายในผู้หญิงก็เหมือนกันน่ะเป็นตลาดที่ผู้คนจุดกระแสไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะเกิดขึ้นมายาวนานสมัยก่อนนะใครจะพูดถึงสินค้าภายในผู้หญิงเกี่ยวเรื่องเรื่องมดลูก ไม่มีใครชนะ สินค้ามดลูกของหมอเสงไม่ได้หรอก
ครับ
ใช่ไหมแต่หลังๆมาอีกมันก็มียี่ห้ออื่นเข้ามาทำตลาดแบบถล่มทลายเลย
ครับ
นี่มันเป็นพัฒนาการการแข่งขันมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจเลยนะมันเป็นสัจธรรมของการแข่งขันในเชิงการค้านะครับ
ครับ ครับทีนี้ทุกอย่างก็ย่อมมีเวลาของมันนะครับไม่ค่อยจะมีสินค้าตัวใดที่อยู่ตั้งแต่ตอนเริ่มผลิตมาจนอยู่เป็นร้อยร้อยปีก็ตรงนี้หายากจริงๆนะครับก็หมายถึงคลื่นลูกใหม่แล้วก็คลื่นลูกเก่านั่นเองย้อนไปดูคลื่นลูกเก่ากันบ้างสำหรับผลิตภัณฑ์ภายในผู้หญิงนะครับ ชื่อหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะยังจำได้นั่นคือซันคาร่าตรงนี้เนี่ยเขาก็อยู่มานานพอสมควรยอดขายถล่มทลายบารมีเยอะซะเหลือเกินแต่ทุกวันนี้เนี่ยมันก็ drop ลงไปถามก่อนว่าเขาโตเพราะอะไรและ drop เพราะอะไรครับคุณกายครับ
ครับ คือเราต้องยอมรับนะมันมีช่วงหนึ่งประมาณสามปีกว่าแล้ว
ครับ ครับ
เกือบเกือบสี่ปีแล้ว ซันคาร่าออกมาเปิดตลาดเขาเรียกว่าเป็นทิศทางนวัตกรรมทางการตลาดแบบใหม่ด้วย
ครับ
และสินค้าเพศนี้นะเกี่ยวเรื่องแคปซูลที่กินแล้วเขาเรียกว่าฟิตกระชับ บางคนชอบไปพูด over นะอกฟูรูฟิตงี้ อันนี้มัน over นะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดหรอกใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าส่วนผสมมันเนี่ยนะแค่บอกว่าโอ้กินแล้วนมใหญ่อะไรต่างๆนี่เนี่ยมันไม่มีใช่ไหมข้างกล่องไปอ่านดูได้เลย ไม่มีหรอก แต่ว่าทำไมถึงหน้าอกบางคนเนี่ยตึงขึ้นมา เพราะว่าผลเขาเรียกปรับสภาพภายในมดลูกหรือภายในผู้หญิงเนี่ยเมื่อร่างกายสุขภาพดีแข็งแรงมีความพร้อมหลายๆอย่างนะและเขาเรียกกล้ามเนื้อมันก็ดันขึ้นมามีความกระชับเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
แต่คนชอบเอาไปโฆษณาโอ้ยอกใหญ่ไปแอบอ้างไปอ้างอย่างนี้ไม่มีสินค้าภายในผู้หญิงยี่ห้อไหนในในประเทศนี้นะ
ครับ
ไม่มีเลยแม้แต่ยี่ห้อเดียวที่กินแล้วนะนมใหญ่ไม่มี แต่ผลข้างเคียงว่าเออดีขึ้นไหมอาจจะมีนะนั่นน่ะอย่างซันคาร่าเมื่อสมัยก่อนโอ้แรงมาก เนื่องจากว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ในยุคนั้นนะ
ครับ
คนกินแล้วเออมันใช่เลยเว้ยกินแล้วโหพวกอะไรอะขับประประจำดงประจำเดือนผมไม่เคยมีนะใช่ไหมเดี๋ยวมีเรื่องจะมาบอกฤดูขาวอะไรต่างพวกนี้มันได้ผลไงอย่างน้อยเจ็ดแปดคนเนี่ยจากสิบคนเนี่ยมันได้ผลคนก็พูดต่อปากไปซื้อกินไปใช้โอ้ดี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 ในที่สุดกระแสแรงมากแต่คนเรานะทำการค้าเนี่ยมันก็ต้องมีวาระมัน
ครับ ครับ
เมื่ออันไหนดังนะแบรนด์อื่นก็ออกมาโอ้เต็มไปหมดเลย ดีกว่าซันคาร่าดีกว่าดีกว่าดีจริงเปล่าไม่รู้นะแต่เขาโฆษณาแบบนั้นน่ะไอ้คนกินก็เคิมตามโอ้ยดีกว่าถูกกว่าแต่ไปกินแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ดีไง
ครับ ครับ
ก็ทำให้ตลาดนะของปลอมออกมาเต็มเลยซันคาร่าในยุคนั้นนะในที่สุดนะของปลอมมาทำลายตลาดจนเกือบจะเกือบจะตายพูดง่ายๆนะเห็นไหมของปลอมนี่คือตัวอันตรายที่สุดเวลาใครจะกินสินค้าเกี่ยวเรื่องภายในผู้หญิงนะต้องระวังให้ดีๆ
ครับ
ของถูกจำไว้เลยนะไม่มีดีหรอกใช่ไหมมันเป็นไปไม่ได้เลยของถูกจะดีอ่ะเป็นไปไม่ได้ไอ้ของถูกเมื่อไหร่แต่ของปลอมทั้งสิ้นใช่ไหมสินค้าภายในผู้หญิงนี่ปลอมเยอะจริงๆอ่ะ
ครับ
ผมว่าโอ้โหมีเป็นล้านล้านกล่องเลยนะ ฉะนั้นเราต้องระมัดระวังต้อง ตรวจสอบนิดนึงเสียเวลาสักหน่อยนึงแพงกว่านิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ขอให้กินแล้วมันใช่นะถ้าไปกินของปลอมนะหลายคนนะโอ้โหแบบปวดท้อง
ครับ
เขาเรียกมดลูกแบบแทบจะพังนะพูดง่ายๆนะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับ
ครับทีนี้ในส่วนของนวัตกรรมนะครับเรื่องสำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจากการตลาดดีแพ็กเกจสวยจ้างพรีเซนเตอร์แพงอย่างเดียวคงเป็นไปไม่ได้ของสำคัญที่สุดนะครับนั่นคือตัวผลิตภัณฑ์มันจะต้องดีจริงทีนี้เนี่ยเรื่องสำคัญในการสร้างผลิตภัณฑ์คือการสร้างนวัตกรรมหาสิ่งใหม่ๆมาให้กับผู้บริโภคถามว่าวันนี้เนี่ยซันคาร่าชื่อเสียงเขาจืดจางลงไปแล้ว คนอื่นเนี่ยเข้ามาแทนที่เขานวัตกรรมมันดีขึ้นมากยังไงเป็นการสร้างมูลค่าให้ยังไงครับคุณกายครับ
ครับคือคนที่ออกมาคือนำสินค้าประเภทเดียวกันมาทำทำตลาดเนี่ยนะ
ครับ
มันต้องดีกว่า คำว่าดีกว่าในที่นี้มันต้องมีเหตุมีผลรองรับนะ
ครับ
มันต้องอ้างอิงได้ด้วยนะ บางคนไปอาศัยคำศัพท์คนอื่นมาโอ้ใส่ใหญ่เลยไม่ว่ายี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะอกฟูรูฟิตจะบ้าหรือเปล่าใช่ไหมบางทีส่วนผสมมันคนละเรื่องเลยไปโฆษณาบางทีเราไปต่างจังหวัดใช่ไหม
ครับ ครับ
ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเต็มหมดเลย ไปโพสในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันเต็มไปหมดเลย ทั้งที่ส่วนผสมไม่มีเลยโอ้เขาเรียกเลียนแบบเขาไอ้ชาวบ้านชาวช่องไม่รู้เรื่องอะไรหรอกใช่ไหม
ครับ
เห็นว่าเออนี่มันคล้ายๆกันนั่นแหละใช่ไหมพอคล้ายๆกันเสร็จปุ๊บเอาราคาถูกกว่าซื้อกินไว้ก่อนในที่สุดก็มันไม่รู้ฟิตเลยสิมันจะรูบานเอาสิใช่ไหมฉะนั้นต้องระมัดระวังนะการกินสินค้าประเภทนี้นะมันต้องเป็นนวัตกรรมใหม่ๆมีส่วนผสมที่ดีกว่าเดิมใช่ไหมฉะนั้นซันคลาที่มัน
ครับ
drop ไปก็เหตุผลว่าของปลอมมันเยอะปัญหาการตลาดก็อาจจะไม่ต่อเนื่องใช่ไหมฉะนั้นแบรนด์เนี่ยมาก็เลยออกมาแชร์ตลาดกันไปเต็มไปหมดเลยยี่สิบสามสิบยี่ห้อตอนนี้นะไม่ว่าเล็กหรือใหญ่นะเต็มหมดเลยฉะนั้นแต่ว่าแต่ละแบรนด์นะไม่สามารถทำลายสถิติของซันคลาได้เลยแม้แต่แบรนด์เดียว
ครับ ครับ
เนื่องจากคุณภาพที่กินไปแล้วมันไม่โดนไง
ครับ
ทำมาได้ไหมก็ได้ระดับหนึ่งแต่มันไม่เหนือซันคลาไงใช่ไหมแต่ว่าโรงงานเดียวกันนี่แหละเขาผลิตสินค้าออกมานี่หลากหลายเลยก็ต้องดูว่าตรงนี้ใครจะมาสร้างแบรนด์ที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าตัวนั้นใครจะมีนวัตกรรมที่ดีกว่าที่แปลกกว่ามาทำตลาดคราวนี้ผู้บริโภคก็ต้องจับตาดูเองนะครับ
ครับทีนี้ถ้าเกิดเรายกตัวอย่างใกล้ๆตัวใกล้ๆมือตอนนี้เลยดีกว่านะครับ อันนี้เป็นผู้สนับสนุนรายการของเรา ถ้าเกิดว่าจะวิเคราะห์กันคงไม่ว่าอะไรนะครับ อย่าง บี วัน เนี่ยนะครับคุณกายครับ
ครับ
ในส่วนผสมแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาตามตลาดทั่วๆไปเขาก็มีเหมือนกัน ถามว่าจุดเด่นจุดขายที่เขากล้าลงมาตลาดคืออะไรครับ
ครับไอ้อย่าง บี วัน เท่าที่ผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่ทำตลาดเรื่องแบบนี้นะ
ครับ ครับ
เขาก็บอกว่านี่คือสินค้าตัวนี้เนี่ยผลิตมาจากกลุ่มเดียวกันกับบริษัทซันคาร่า
ครับ
อันนี้ของจริงนะอันนี้ของจริงนะเพียงแต่ว่าส่วนผสมมันเนี่ยนะมีความต่างจากหลายๆยี่ห้อเพราะอย่างกลุ่มบริษัทของซันคาร่าเนี่ยเขาผลิตมาเยอะนะเป็นสิบยี่ห้อ
ครับ
ใช่ไหมเอ่ยเอ่ยไม่หมดหรอกแกเป็นสิบสิบยี่ห้อเลยแต่เรากำลังยกว่าไอ้ บี วัน เนี่ยนะบางทีนะมันมีส่วนผสมข้างกล่องเลย ชัดเจนเลยนะ ยี่ห้ออื่นผมก็ไม่เคยได้ดูหรอกใช่ไหม
ครับ
อันนี้เขามาตั้งอยู่นี่ผมก็เหลือบดูเห็นว่าอะไรนะเบต้ากลูแคน
ครับ
มันเกี่ยวเรื่องปรับสภาพภายในอนุมูลอิสระป้องกันพวกมะเร็งต้เต้านมมดลูกมากอะไรต่างพวกนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกบอกแอลคูต้าไทโอนเดี๋ยวผมอ่านข้างๆนี้นะ
ครับ ครับ
ผมเท่าที่เรียนรู้มานะแอลคูต้าไทโอนเกี่ยวเรื่องผิว
ครับ
ผิวสว่างดูดีมีออร่าส่วนจะมีดีหรือไม่ดีก็ต้องรอซื้อกินดูนะแต่ว่าผู้ชายผมไม่แน่ใจว่ากินได้หรือเปล่า
ครับ
ไอ้ดำๆอย่างผมอยากจะลองอยู่เหมือนกันเนี่ยแต่สำคัญว่ากลัวมดลูกผมมีเสียดิเฮ้ยผมไม่มีมดลูกนะเพียงแต่ว่าเราก็กลัวผลข้างเคียงเพราะว่าเขาผลิตมาเพื่อภายในคุณผู้หญิงไอ้เรื่องฟิตกระชับเนี่ยเพื่อเรื่องพื้นฐาน basic basic สำหรับโรงงานนี้นะเพราะโรงงานที่ผลิตซันคาร่าเนี่ยก็คือเนเจอรัลเฮิร์บแล้วก็มีโรงงานอีกโรงงานหนึ่งคือวินนภา
ครับ ครับ
อันนี้ของเมียเฮียธนะพูดถึงกันนะพูดแบบภาษาชาวบ้านนะโรงงานวินนภาเนี่ยนะเขาผลิตอยู่ สามสี่ ยี่ห้อใช่ไหมสมัยก่อน เอฟ ทู
ครับ
อย่าง เอฟ ทู ดิของ โอ ทู จำหน่ายนะเขาก็ผลิต จากบริษัทโรงงานวินนภา แต่ตอนนี้ บี วัน เนี่ยก็ผลิตจากโรงงานวินนภาเหมือนกัน ก็คือโรงงานชื่อของเมียเฮียธนะนั่นเองนะครับ
มาถึงยุคในส่วนของคนที่ต้องการดูแลมากๆอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับไม่ใช่มีแค่เพียง บี วัน เพียงอย่างเดียวทุกวันนี้ตลาดเรามีเยอะมากในส่วนของการที่จะสนองความต้องการในคนที่ต้องการดูแลในส่วนของภายในผู้หญิงนะครับมาถึงส่วนของผู้บริโภคตรงนี้มูลค่าเพิ่มหลายอย่างมีหลาย product มีเหมือนกันแล้วเทคนิคในการเลือกสินค้าของผู้บริโภคควรจะเป็นไงครับคุณกายครับ
ครับ คือผู้บริโภคนะตอนนี้เราต้องตั้งสติให้ดีๆนะ
ครับ
เนื่องจากสินค้าภายในผู้หญิงปัจจุบันนี้นะมันมีเยอะจริงๆเยอะหลากหลายยี่ห้อ ฉะนั้นถ้าเราจะเลือก
ครับ
สมมติว่าชอบน้ำผมขอแนะนำเลยนะ หมอเสงคือเจ้าตำนานสินค้าเกี่ยวเรื่องมดลูก
ครับ
หมายถึงว่าค่ายหมอเสงเนี่ยนะคนอื่นอาจจะมองโอ้ยนี่ไม่เชื่อกันเอานี่มันความจริงไงเรากำลังพูดถึงเจ้าตำนานที่สร้างเกี่ยวเรื่องมดลูกไม่มีใครสู้หมอเสงไปได้ในยุคเริ่มต้นนะ
ครับ
ยุคถัดมาเองมันก็ไม่มีใครสู้โรงงานเนเชอรัลเฮิร์บกับโรงงานวินภาที่ทำซันคาร่าขายไปได้ ไม่มีใครสู้ได้พูดถึงนะใครบอกว่าโอ้ดีกว่าดีกว่าผมไม่เชื่อไงเพราะเห็นหลายๆคนเนี่ยทำตลาดมาแล้ว
ครับ
พูดว่าดีดีแต่คนกินมันบอกไม่ใช่ไง
ครับ
ไอเนี่ยรอคำพูดของผู้บริโภคมาใช้ฉะนั้นเราต้องเลือกเฟ้นถ้าเกี่ยวกับน้ำต้องเลือกหมอเสงถ้าเกี่ยวกับแคปซูลเม็ดหรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวเรื่องภายในนะมันต้องเลือกวินภาหรือเนเจอรัลเฮิร์บเท่านั้นนะ นี่การันตีเลยนะยี่ห้ออื่นผมไม่แน่ใจเพราะผมไม่มีข้อมูลจริงๆนะครับ
เอาละครับและนี่ก็คือข้อมูลโดยรวมนะครับของตลาดที่มีในปัจจุบันนี้ในการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณภาพก็จะเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดแล้วก็คนที่จะตัดสินนั่นคือของผู้บริโภคนั่นเองดังนั้นถ้าเกิดมีโอกาสนะครับของผู้บริโภคอย่างคุณผู้ชมก็สามารถลองได้อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายก็เป็นความหวังดีของผู้ที่สรรหาผลิตภัณฑ์มาทั้งสิ้นนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณกายไพรินทร์เป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับคุณกายครับ และในช่วงนี้นะครับขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ภายในผู้หญิง บี วัน ดาราและพริตตี้ยุคใหม่ต่างเลือกใช้ บี วัน และคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายการรวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับผมได้ในครั้งหน้านะครับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ